สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ เอ่อเช้านี้ อยู่ที่อยุธยาเหมือนเดิมนะ ที่อยุธยาเหมือนเดิม เช้างานวันที่สองนะ งานวันที่สอง ก็ไล่เจาะรูแล้ว รถคันนี้ก็ซีเป็นเอ่อ ซี เอ็กซ์ แซด นะ ซี เอ็กซ์ แซด เป็นเอ่อ Isuzu สามใบปัดรุ่นเก่านะ ลองนึกหัวสภาพหัวล็อกกี้ดู หัวล็อกกี้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่มันจะกว้างกว่าแค่นั้นเองนะ ก็อยู่ที่เอ่อจังหวัดอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาตำบลเอ่ออะไรนะ
เราหักกายนะ
ตำบลอะไรนะหันตาบ่เออตำบลหันตานะก็อยู่แถวนี้แหละแถวตลาดกลางนี่นะ ที่นี่ทำสองคันนะคัสซีอีซูเหมือนกัน ใส่เป็นจิก้านะใส่เป็นจิก้า ก็งานวันนี้ก็ไล่เจาะรูแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ เออเรื่องรูไว้ใจบอยได้เลย ไม่พลาดแน่นอน นี่นะ ก็ประมาณนี้ก็ทีมงานไล่เจาะรูรูทุกอย่างเจาะแล้วเหลือรูถังลมเดี๋ยวผมกำลังจะกำลังทำกำลังทำถังน้ำมันเขาลูกไหนไม่รู้ฝาถังน้ำมันฮะเหรอก็เนี่ยเดี๋ยวไล่เจาะรูถังลมรูอะไร รูหูแนบหน้าหูแนบหลังเจาะเรียบร้อยมาแล้วนะ
นี่ทุกคนว่ะ
ได้ตามสเปคแน่นอนของผมนะ ได้ใช้รถไวขึ้นด้วยนะ แล้วก็ได้ได้งานตามสเปค แล้วก็ระบบลมนี่ของผมเอ่อหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนนะครับหนึ่งเดียวในไทยแน่นอนระบบเบรกนะก็เดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชมกันนะครับ รอชมกันคันนี้ก็เดินเป็นเบรกแห้งใหม่ทั้งคันนะเดินเป็นเบรกแห้งใหม่ทั้งคัน เดี๋ยวรอดูได้เลย หลายคนเอ่อเรียกร้องมาเยอะ <coughs> หรือผู้ติดตามใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าช่างบอยทำแต่ซีรีส์เจ็ดร้อยจีก้าผมทำมาเยอะแล้วนะวิธีการดูคลิปย้อนหลังนะ เข้าไปที่โปรไฟล์ผมนะ เข้าไปที่โปรไฟล์ได้เลย แล้วก็เลื่อนย้อนถอยหลังไปนะ จะมีจีก้าเยอะมากอยู่ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าซีรีส์เจ็ดร้อยจะเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่อง หก ยู แซด ดีกว่า นี่นะฮะ เครื่อง หก ยู แซด ตัวนี้แรงม้า สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะ ก็จะติดชุดมากับเจ้าหัวจีก้าแบบนี้นะ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า อ่า ฝาโหนก ฝาโหนกคืออะไร ฝาโหนกคือฝาฝาเอ่อฝาครอบวาล์วเขาจะสูงขึ้นมาแบบนี้ ถ้าว่าเป็นฝาเรียบก็จะเรียบไปนะ ถ้าฝาโหนกก็จะเป็นสามร้อยแปดนะ เดี๋ยวผมพาดู serial number ก็ได้ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะ หก ยู แซด นะ หก ยู แซด ขีดหกนะ นี่ประมาณนี้นะ เครื่องก็สวยๆเลย อันนี้ลูกค้าไปดูมาเองนะ ไปดูมาเอง เครื่องตัวนี้ สามแปดนะ เครื่องตัวนี้ก็ของหัวชุดนี้นะ หัวชุดนี้อ่ะนี่ผมรื้อเมื่อวานแล้ว เมื่อวานมาก็ได้ดูคลิปกันไปแล้วรื้อแหลกแต่ไม่แจกทีวีสีนะชั่วโมงนี้ รื้อเรียบร้อยนะ แหนบอะไรอยู่นี่นะรับหลังอยู่นี่ ส่วนอีกชุดหนึ่งยังไม่ได้รื้อนะมันก็จะเอ่อ ชุดตัดหลังคืออะไรนะผมก็หลายคนก็ถามว่าชุดตัดหลังคืออะไรก็คือนี่แบบนี้นะ จะมีหัวมีเครื่องติดมามีคัสซีติดมาแบบนี้เลย เขาเรียกว่าชุดตัดหลังญี่ปุ่น อ่า จะติดกันมาแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะมีเครื่องอยู่ด้านในนะ อ่าอันนี้ก็ หก ยู แซด เหมือนกันนะครับ เป็น หก ยู แซด เหมือนกันนะ อ่า ฝาโหนกเหมือนกันสามร้อยแปดสิบแรงเหมือนกันนะ ก็จะติดมาแบบนี้ ถามว่า อ่า ได้ได้ดีไหม ถ้าเป็นเซตอย่างเงี้ยมันได้รถตามสเปคแน่นอน ทุกอย่างพวกน็อตทุกตัวแท่นเครื่อง อ่า จุดยึดต่างๆ ก็จะได้แบบนี้ทั้งหมดนะ อ่า จะได้แบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ได้แบบนี้ทั้งหมดเลย พวกน็อตพวก detail รายละเอียดเล็กน้อยอะไรก็แทบจะแทบจะไม่ได้ซื้อเลยซื้อนิดหน่อยเองนะ เนี่ยจุดยึดอะไรเดี๋ยวผมก็ใส่ให้ไปแบบนี้ทั้งหมดอย่างที่เอ่อสเปคนอกมานะครับ ก็วันนี้งานวันนี้นะ จะประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะอ่า สองคันนี้ จะใช้เวลากี่วันนะแต่ผมตั้งเป้าไว้ประมาณสิบห้าวันเพราะว่า จีก้านี้ทำยากนะทำยากอยู่เพราะว่าเอ่อ รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะ ระบบเกียร์ระบบอะไรอีกด้านบนนะ อ่าเพราะว่าตัวนี้ติดเป็นเกียร์ออโต้มาเราต้องอ่าทำเป็นเกียร์สายเกียร์สายธรรมดา ก็ต้องทำหลายอย่างอยู่นะก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม